มีหลายๆคนเคยถามผมเข้ามาว่า ถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าแก้มันบ่ได้ ผมจะต้องหาวิธีใดแก้ปัญหาตรงนี้ครับ พี่น้อง ผมก็ขอตอบให้ฟังเด้อครับเด้อ เรื่องบางเรื่องน่ะ ถ้าเฮาแก้มันบ่ได้ ผมถามพี่น้องนะ มันเกินความจำเป็นหรือมันเกินขอบเขตของเฮาที่เฮาจะซอยเหลือหรือว่าเฮาจะแก้ปัญหาได้ มันบ่ยากเด้ครับ ปล่อยครับ ถึงเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดใดก็ตาม ถ้ามันแก้บ่ได้เฮาก็ต้องปล่อย หรือว่าเฮาสิไปรั้งมันไว้บ่ หรือจั่งใด เอาอย่างเช่นว่าเรื่องที่เฮาบ่สามารถจะเข้าไปกำหนด เฮาบ่สามารถที่จะเข้าไปแก้ได้นะ ง่ายๆครับ ปล่อย อิหยังจะเกิดก็ให้มันเกิดครับ ปล่อยให้มันกลายเป็นอดีตไป แล้วค่อยว่ากันใหม่ นี่ล่ะครับ วิธีแก้ง่ายๆ ในเมื่อเฮาแก้บ่ได้ เฮาก็ปล่อยแค่นั้นเอง มันหมดยุค มันหมดเวลาแล้วละ ที่จะไปนั่งเปรียบเทียบตัวเฮาเองกับคนอื่น ถึงเฮาจะบ่รวยส่ำเขา บ่สวย บ่หล่อส่ำเขา บ้านหลังบ่ใหญ่ บ้านหลังบ่โตส่ำเขาก็ซ่าม การงานบ่เป็นที่นับหน้าถือตาคือเขา แต่สิ่งเหล่านั้นบ่ได้การันตีเลยว่า เขาจะมีความสุขส่ำเฮาหรือบ่ เพราะตอนนี้เฮามีความสุขดีในบ้านหลังเล็กๆ กับหน้าตาธรรมดาธรรมดา แล้วก็มีงานสุจริต แล้วก็มีเงินในการใช้ชีวิต ส่ำนี้ก็พอแล้ว บ่ต้องคิดหยังหลายพี่น้อง เอาแค่นี้ละ เรื่องของการยืมเงินนี่ก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะมีมาทุกยุคทุกสมัยเลยก็ว่าได้ เป็นเพื่อนในเวลากู้ เป็นศัตรูในเวลาทวง อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะพี่น้อง เจอกันหลายคนหลายเคสขนาด อย่าให้ผู้ใดยืมเงิน ยิ่งเป็นเพื่อนน่ะ ถ้าเฮาให้เขายืมเงินแล้ว เฮาจะเสียเพื่อน เหมือนเฮาบ่มีน้ำใจ แต่หากเฮาให้ยืมสุดท้าย เฮาจะเสียทั้งเพื่อนแล้วก็เสียทั้งเงิน เอาง่ายๆเนาะ ปล่อยถิ่มจั่งซี้นะ เพราะว่าไปทวงแล้วก็เหมือนเขาบ่มีคืนน่ะ ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย มันก็เป็นแนวนี้ได้พี่น้อง เพราะว่าไอ้ตอนมายืมเงินเฮาน่ะ เขาเอาปัญหาของเขาอะมาโยนใส่เฮา พอเขาได้เงินเฮาไปปุ๊บ เป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง สบายใจบ่เฮาบัดนี้ ก็บ่ได้สบายใจแล้วเงินเฮาอะ ให้เขายืมไปปุ๊บ เงินเฮาอยู่นำเฮามันเป็นของเฮาเด้พี่น้อง แต่ว่าเงินเฮาไปยืมเขามันเป็นของเขาเด้ มันเปลี่ยนมือแล้วเด้ ถึงเฮาจะหามาได้ด้วยความลำบากอิหยังก็ตาม เฮามีเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนจั่งซี้ ให้เขายืมไปพี่น้องคิดว่าจะได้คืนมาครบบ่ บางเทื่อน่ะพี่น้องบ่ได้คืนจักบาทเลยก็ได้เด้ เพราะว่าเห็นหลายเคสเห็นหลายกรณีแล้วนี่ล่ะพี่น้อง หลักการน่ะมีเงินน่ะ ถ้าคิดหยังบ่ออกเด้อพี่น้อง ไปซื้อทองไว้ก็ได้ นั่นล่ะ ไปฝากธนาคารก็ยังดี ไปซื้อทองไว้ หรือไปลงนำสินทรัพย์อิหยังต่างๆก็ได้ ให้คนยืมเงินน่ะ น้อยนักน้อยหนาพี่น้องที่จะได้คืนน่ะ เชื่อผมโลด อย่าให้คนยืมเงินเป็นดีที่สุด ผมเคยให้ยืมหลายคนแล้วล่ะ แต่ก็บ่ได้คืนมา เฮาบ่สามารถรู้ได้ดอกว่าเงินที่เฮาให้ยืมไปนั่นนะ เขาจะคืนเฮาบ่คืนเฮา อันนี้มันกะเขาเอิ้นว่าเป็นเรื่องของจิตของใจของแต่ละคนแล้ว ผู้ให้กะโอเคอยากอยากได้ดงอยากได้ดอกนำ แต่ถามว่าให้ยืมไปแล้วถ้าบ่ได้คืนมาเด้ ก็ส่ำทานให้หมานั่นล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง ส่วนหลายก็สิเป็นทานให้หมานั่นล่ะ ซะส่วนหลายมันเป็นจั่งซั้นเนาะ ฝากเอาไว้แหน่กับการยืมเงินนะครับ ให้ยืมได้ แต่กะในจำนวนที่น้อยเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าสามสี่ห้าหกเจ็ดหมื่นไปแล้วโอ้ยอย่าไปฝันว่าสิได้คืน แต่หาเช้ากินค่ำเช้าซุมื้อนี้ก็ยังหายากอยู่ จะไปหาเงินสามสี่ห้าหมื่นจากใดมาคืนเขาเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง มีเงินเก็บเอาไว้ อย่าให้คนอื่นยืมเป็นเด็ดขาด เอ็นดูเขา เอ็นเราขาดเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตของคนเฮา มันก็มีหยังบ่หลายดอกครับพี่น้อง นี่ล่ะ เวลาเฮามีเงิน หรือเวลาเฮามีชื่อเสียง คนมักจะเข้ามาหาเฮา พี่น้องก็ลองคิดเบิ่งเถาะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง หรือว่าเฮารวยขึ้น คนมักจะเข้าหาเฮาหลาย เนี่ยล่ะ เพราะว่ามีผลประโยชน์ มีชื่อเสียง มีอิหยังต่างๆ สิ่งเหล่าเนี่ย มันจะขัดคนดีๆเข้ามาหาเฮาแทบจะบ่ได้เลย ลองคิดมุมกลับเบิ่งพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีเงิน เฮาบ่มีชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาหาเฮาบ่ พี่น้องก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าบ่ มีแต่คนผลักไสไล่ส่ง มีแต่คนบ่อยากคบหน้าถือตา มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง เวลาเฮาลำบากนั่นนะ มันพิสูจน์อิหยังได้หลายๆอย่าง อย่าถิ่มคนที่ลำบากมานำกันเด้อ อย่าตอบแทนเขาด้วยการนอกใจ อย่าลืมว่าในวันที่เฮาบ่มีอิหยัง เขาก็บ่เคยถิ่มเฮา เวลาเฮาสุขสบาย อย่าหาคนที่ฮักเฮาเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันเยอะแยะ จนเฮาแยกบ่ออกว่า ผู้ใดดี ผู้ใดชั่ว ให้เบิ่งตอนที่เฮาลำบากนี่ล่ะ จะเห็นได้ชัดเจนที่สุด อย่างใดก็ฝากเอาไว้ในเด้อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อยากรู้อิหยัง ให้เบิ่งตอนที่เฮาลำบาก ให้เบิ่งตอนที่เฮาบ่มีอิหยัง นี่ล่ะครับพี่น้อง สังคมสมัยนี้ มีเงิน เดี๋ยวก็มีหมู่มีพวก บ่มีเงินเพื่อนก็หาย มีเงินคำพูดก็เป็นนักปราชญ์ บ่มีเงินคำพูดก็เพียงแค่ลมปาก มีเงินแค่ดีดนิ้วคนก็ได้ยิน บ่มีเงินตะโกนให้ตายก็บ่มีผู้ใดเห็น มีเงินแก้ผิดให้เป็นถูกได้ บ่มีเงินบางครั้งถูกก็สู้เป็นผิดบ่ได้ เงินมันซื้อทุกอย่างได้อีหลีครับ แค่มันซื้อเวลา แล้วก็ชีวิตและมิตรภาพแท้บ่ได้แค่นั้นเอง บางครั้งมันยังซื้อค่าของคนได้เลย บ่ต้องโทษผู้ใดครับ ตราบใดที่สังคมยังแลกสินค้าด้วยเงินตรา เงินสำคัญแต่มันบ่ได้สำคัญที่สุดครับ บ่ได้โลกสวย พูดจากความจริงที่เจอ ผู้ใดจะมีก็มีไปครับ แค่อย่าเบียดเบียนกันก็พอแล้ว หาเงินด้วยความสุจริตก็เป็นพอครับ อย่าไปเฮ็ดให้คนอื่นลำบากเดือดร้อนเป็นพอ ทุกคนรู้อยู่แก่ใจครับว่าเงินที่หามาได้มันสีขาวหรือว่าสีดำ